เสียเวลา หมอยว่า อย่ามัวมาดูนมหมอยเลยค่ะ ดูก๊อตจักรพันธ์ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ทางนิดนึงหลบทางนิดนึงหลบทางนิดนึงก็จะผ่านนะคะ โอ้
สวัสดีครับสวัสดีแม่น้องพี่มากันพร้อมหน้าคุณย่ามากับหลานนั่งตรงนั้นคุณแม่ตา
ย โอ้ โหโอ้โห
วันนี้ชื่นใจนะมี
อ๋อนักร้องอยู่ด้านล่างนักร้องอยู่ด้านล่าง
สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ห่างหายไปไม่ได้เจอหน้าตากลับมาแล้วมาเจอกัน อยากเห็นตัวอยากเจออยู่ทุกวันฝันอยู่ทุกคืนไม่สางเศร้า ก็ห่วงอยู่ว่าเป็นเช่นไร สุขทุกข์อะไรหรือเปล่ามีข่าวคราวเล่ามาให้ฟังกันหน่อย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ห่างเส้นนานที่เราไม่ได้เจอเธอยังสวยสะดุดตา แต่ก็มองยิ่งมองยิ่งชื่นตาดูดีไม่เคยในวันไหน ก็อย่างหนึ่งที่ยังค้างใจ อย่าว่าอะไรละกัน ถ้าจะถามว่ายังรักกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า
เป็นไงครับ โอ้โห ได้ไอ้ได้ไอ้
หนุ่มสาวมากันเป็นคู่หนูหนูมากับป้า บางคนก็มาคนเดียว ชายเดี่ยวไม่เห็นแฟนมาขอบคุณที่ยังพร้อมหน้าผมอยากบอกว่ารักทุกคนเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอกัน ขอให้รักขอให้ ขอให้สวยกันทุกคนให้หล่อให้ทนขอให้ทุกคนแข็งแกร่งสุขภาพแข็งแรงและอยู่ดีกิน
แจกรูเล็ตนะครับรอบนี้แจกรูเล็ต
รู้เลย
โอ้โห
โอ้รับรางวัลกันเลยค่ะรับรางวัลเลยค่ะนะคะ
รับรางวัลนะครับจากท่านผอ.โรงพยาบาล
ขอศิลารับรางวัลเลย ขอบคุณค่ะ
รับรางวัลด้วยนะครับโอ้โหจากแฟนเพลง